อันนี้เลยนะ รถเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Mitsubishi นะครับ เป็นตัว Xpander นะครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะ เป็น หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับ ปี สองพันยี่สิบ จดยี่สิบเอ็ด นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็น เอส ยู วี น่าใช้มาก นะครับ กับตัว Mitsubishi Xpander รถได้ปีใหม่นะครับ เลขไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับ รถมี warranty ศูนย์นะครับ คันนี้สวยเลยนะ เดี๋ยวผมแอบดูข้างในแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับ กุญแจ Smart Keyless มีให้ นะครับ ปุ่ม push start พวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที สวยๆครบๆเลย
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้นะครับวันนี้นะครับเรามีรถต้องบอกว่าจริงๆเป็นรถ เอส ยู วี แหละนะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับที่ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้วนะครับต้องบอกว่ายอดนิยมมากๆนะครับกับรถคันที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับลูกค้าคอยกดติดตามดูได้เลยนะครับว่าคันนี้จะดีจะเด็ดขนาดไหนผมบอกเลยว่ารุ่นท็อปแน่นอนนะครับวันนี้นะผมมีตัวนี้นะครับดูเลยนะครับคันนี้เป็น Mitsubishi นะครับเป็นตัว Xpander นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับเป็นตัว จี ที นะครับเป็นตัวท็อปเลยนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับนะแล้วไฮไลท์อยู่ตรงไหนรู้ไหมเลขไมล์ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นหกพัน กิโลนะครับแท้ๆแน่นอนประวัติศูนย์รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับรถคันนี้เหมือนเดิมนะครับเหมือนคลิปที่แล้วก็คือ รถปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ warranty ศูนย์ สามปีถึงปี ยี่สิบสี่นะครับเพราะฉะนั้นซื้อรถคันนี้นะครับสามารถเข้าเคลมศูนย์ได้ปกติตามระยะเลยนะครับสามปีแสนโลตามปกติเลยนะครับคันนี้ตัวรถเป็นสีเทาดำนะจ๊ะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี ที นะครับเป็นรุ่นท็อปของเขา นะครับก็ต้องบอกว่าคันนี้ เป็น เอส ยู วี ที่น่าใช้งานมากๆนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับเพราะไฟหน้าเขาเนี่ยไม่โปรเจคเตอร์แล้วนะไม่โปรเจคเตอร์แล้วแต่เปลี่ยนใหม่เป็น แอล อี ดี นะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลย นะครับเป็น แอล อี ดี นะและดวงไฟมีขนาดเล็กแต่แสงไฟนี่คมชัด cut off สุดยอดนะครับ นะตัวนี้นะพวกไฟไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอะไรต่างๆอยู่ด้านล่างหมดเลยนะครับชุดกันชนหน้าของเขาเนี่ยต้องบอกว่าโคตรโฉบเฉี่ยวเลยนะโฉบเฉี่ยวมากๆนะครับแม้กระทั่งตัว dynamic ช่วงกระจังนะที่เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ gloss high black ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าสวยเลยทีเดียวนะครับมาพร้อมโลโก้บนฝากระโปรงนะครับ Xpander นั่นเอง นะครับ นะแล้วมีตัว diff ล่างมาด้วยนะคางด้านหน้านะเป็นสีเทานะตัดกับตัวสีตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยประวัติศูนย์แน่นอนนะครับรถเลขไมล์เพียง สองหมื่นหกพัน เท่านั้นเอง นะครับไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ารถสีเดิมทั้งคันนะเป็นสีเทาดำ โซนิกนะครับเป็นสีเทาดำโซนิก นะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้าด้านหลังเป็นดำนะครับและตัวแม็กก็ได้เป็นแม็กตัวท็อปนะครับเป็นตัว จี ที นะครับแม็กจะเป็น two-tone นะครับ ข้างหน้าปัดเงานะครับข้างในเป็นตัวสีดำ gloss high black เช่นกันนะครับยางก็เป็น Ecopia นะครับปีใหม่ๆกันไปเลยนะครับออปชั่นจัดเต็มสุดๆสำหรับคันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี นะครับ นะมีกันสาดติดฟิล์มมาเรียบร้อยนะกระจกเป็นตัวกระจก safety ของเขานะนะครับเป็นกระจกแท้เลยนะครับคันนี้เป็นกุญแจ smart keyless นะครับมีให้สองดอกลักษณะกุญแจเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสามารถถอดเอาลูกกุญแจออกมาได้นะครับอย่างนี้เลยนะครับกุญแจครบๆรถสวยๆนะครับคือต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นรถ เอส ยู วี ที่มันสปอร์ตมากเลยนะด้วยดีไซน์ด้วย พวกเส้นแสงของตัวรถเขาอะทำให้รถดูแบบโฉบเฉี่ยวมากๆสำหรับตัว XPANDER คันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวรถครอบครัวนะครับขนาดกลางแล้วกันนะจริงๆทรงมันอะใหญ่กว่า Mobilio หรือว่าจะเป็นอ่า เอช อาร์ วี เอ้ยไม่ใช่ เอช อาร์ วี สิ บี อาร์ วี อีกนะนะครับด้านฝาท้ายนะครับก็จะมีสปอยเลอร์นะพร้อมเสาวิทยุแบบครีบฉลามนะครับหรือครีบ shark นั่นเองนะครับพร้อมไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับติดฟิล์มไล่ฝ้ามาเรียบร้อยมีใบปัดน้ำฝนให้ นะครับแล้วก็ไฟท้ายเขาที่เป็น แอล อี ดี ใหญ่มากนะเหมือนย่อขนาดมาจากตัวปาเจโร่ปาเจโร่ยาวอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันย่อลงมามันจะเป็นแบบเส้นมันจะ curve ๆหน่อยนะครับแล้วก็มีโลโก้ครบหมดเลยนะตัวนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัว diffuser นะครับพร้อมสีกันชนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับอันนี้เป็นรูหูลากนะมีไฟทับทิมนะครับเปิดปิดได้สองฝั่ง นะครับต้องบอกว่าตัวรถนะครับรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับตัวนี้มีกล้องมองหลังมีอะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็โครงสร้างของตัวรถนะครับก็ไล่ดูตั้งแต่นี่ไปเลยเนาะรอยพับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับ เอฟ ซี ก็เห็นเลยว่ารถเดิมๆสวยๆนะครับเป็นยังไงนะเราทุกคันเราการันตีคุณภาพนะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์ยาวหนึ่งปีนะครับคือคันนี้หายห่วงเลยเพราะว่าเป็นรถวารันตีศูนย์นะครับ ยังใช้ประกันศูนย์อยู่นะสบายๆเลยนะครับ ใครอยากเคลมที่ฉีดน้ำฝนฉีดไม่ออกก็เข้าไปเคลมได้นะครับสำหรับตัว XPANDER ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริงนะครับและตัวเบาะด้านหลังเนี่ย กว้างพอสมควรนะมีพับได้ด้วยนะพับได้แล้วก็มีที่เก็บของ นะครับย่อๆมาจากปาเจโร่เลยนะครับตัวเบาะเวลาพับนะครับก็น่าจะต้องเป็นแบบดึง นะครับแล้วมันจะเป็นระนาบเดียวกันอย่างนี้ นะครับ นะก็ถือว่ากว้างนะกว้างมากๆนะครับสำหรับใครที่แบบไปไหนแบบหกเจ็ดคนน่ะสบายๆนะเครื่องยนต์พันห้าของมิตซูอยู่อยู่แล้วนะครับภายในก็จะเป็นโทนสีดำครึ่งล่างนะครึ่งบนเป็นสีเบจนะครับเป็นสีเบจครึ่งหนึ่งนะครับข้างล่างเป็นสีดำนะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารตอนสองนะครับของตัว XPANDER นะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับก็ต้องบอกว่าภายในตัวนี้ เป็นแบบว่า หรูๆนิดนึงนะเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับสามารถปรับระดับได้นะปรับปรับได้แบบนี้นะครับก็คือนั่งสบายนะนะครับ ตัวเบาะนะครับเลื่อนได้นะเลื่อนหน้าหลังนี้ได้นะครับลักษณะเลื่อนได้หมดเลยนะครับรถสวยมากสำหรับตัว XPANDER ตัวนี้รับไมล์สองหมื่นห้าพันนะครับแล้วก็มีแอร์มีแอร์อยู่นี้ นะครับ มีแอร์อยู่นี่เลย สี่ช่องเลยนะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่แอร์ราวนะ มันจะเป็นแอร์ตู้แยกออกมาอีกอันหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์นี่สุดๆเลยนะครับสำหรับ XPANDER นะสวยมากๆ มี belt รองรับให้ทุกจุดนะครับ เพราะฉะนั้นผู้นั่งแถวสองเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับ ผมชอบตรงแผงประตูนะครับ ดูแผงประตูเลยสวยมาก นะครับ แผงประตูสวยมากนะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีดีไซน์มี dynamic เล็กๆนะครับ ปกติจะเป็น Kevlar แต่อันนี้มันจะเป็นลวดลายแปลกๆนะสวยๆกันเลยเนาะเดี๋ยวมาชมด้านหน้ากันนะครับ ด้านหน้านะต้องบอกว่า สวยไม่เบา นะ ด้านหน้าสวยไม่เบาเลยนะ ไล่ตั้งแต่ฝั่งนู้นมานะครับ เดิมๆเลยนะ เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูปนะครับ สีดำนะ ตรงนี้ก็เป็นแบบเนี่ย ตรงเนี้ยมันทำให้รถดูสปอร์ตนะครับ ดูหรูดูพรีเมียมมากๆนะครับ เบาะเป็น manual นะครับ แต่ว่าพวกหน้าจออะไรต่างๆนะเป็น touch screen หมดเลยนะครับ เนี่ยเป็นจอ touch screen นะครับ ระบบแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับ เปิดแป๊บเดียวเย็นเลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ หรือว่า จะใช้อย่างอื่นก็ได้นะ มันมีปุ่มพากลับบ้านอยู่ปุ่ม home แล้วมันก็จะมีวิทยุ iPod ยู เอส บี Bluetooth ใส่ ซี ดี นะครับ มีกล้อง นะครับ นี่กล้องผมไม่ต้องเข้าเกียร์นะ สามารถกดดูข้างหลังได้นะครับนี่พิเศษเลยนะครับ ใส่ ดี วี ดี ได้ด้วย นะครับ แอร์ก็จะเป็นระบบ manual เนาะ ความแรงก็จะปรับจากตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เป่าเท้าเป่าตัว อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับ ความเย็น นะครับ power outlet อยู่นี่ นะตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บเหรียญหรือเก็บการ์ดอะไรต่างๆนะครับ ตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ อ่า ซี วี ที เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มันก็จะมี P R N D แล้วก็จะมีเกียร์สองก็คือทดอัตราเกียร์ลงนะครับ แล้วก็ตัว L เนี่ย มันจะเป็นเกียร์ low เกียร์ low ก็คือแบบบางทีจะขึ้นเขาหรือจะลงเขาแบบชันๆ แล้วรถติดๆ เราสามารถใช้เกียร์พวกนี้ช่วยได้ นะครับ นะแล้วก็ตัวพวงมาลัยนะครับ เป็นตัวพวงมาลัยแบบ อ่า multifunction นะเนี่ย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ซึ่งมันเบามาก นะครับ ฝั่งนี้เป็น Entertainment นะครับ ก็ปรับพวกหน้าจอวิทยุเปิดเพลงรับสายวางสายนะครับ ฝั่งนี้เป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ มี cruise control อยู่ นะครับ มันกดมันก็จะขึ้นเนาะเดี๋ยวดูเลขไมล์นะสองหมื่น หกพันสองร้อย ยี่สิบกิโลนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ครบๆเลยมาพร้อมปุ่มสตาร์ทนะครับ ปุ่ม traction control กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ รถสวยมากสำหรับตัว XPANDER ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมไอตัวห้องเครื่องกันนะครับสำหรับตัว XPANDER นะจริงๆมันก็เป็นรถประหยัดน้ำมันระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัว XPANDER นะ นะเพราะว่า เครื่องยนต์มันไม่ได้ใหญ่มากจนแบบหนักแล้วกินน้ำมันนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนอารมณ์เหมือน Honda Freed Mobilio อะไรประมาณนี้นะครับ นะตัวนี้ก็เป็นห้องเครื่องยนต์ของเขานะ เป็นตัว Mitsubishi นะเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ระบบเกียร์เป็น ซี วี ที นะครับแห้งๆแบบนี้เลย นะครับปั๊มลมปั๊ม เอ บี เอส อยู่ครบเนาะโครงทรงโครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับไล่ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับขาล็อกไฟหน้าไม่มีแตกหักนะครับสวยๆเนียนๆนะครับแท่นเครื่องเดิมคานหน้าเดิมหมดเลยนะครับหม้อน้ำเดิมกรองอากาศเดิมนะครับแบตเตอรี่ ก็เป็นแบตติดรถนะเป็น เอฟ บี นะแต่ขนาดของแบตนะมันจะเป็นแบตแห้งนะครับเพราะว่ารถแบบนี้มันใช้ระบบไฟ คือถ้ามันมีน้ำกลั่นมันจะไม่ดีนะครับก็แนะนำให้ใช้แบตแบบแห้งหัวแบตก็ไม่ขึ้นขี้เกลือนะครับเป็นแบตใหม่ๆตัวนี้มันจะเป็นฟิวส์ หนึ่งร้อยยี่สิบเอาไว้ตัดเวลาเกิดไฟ spark ปุ๊บมันจะตัดจากตรงนี้ก่อนเข้ากล่องนะครับมันเป็น safety ของมันนะแล้วก็พวกโครงสร้างฝั่งนี้ก็เดิมๆนะครับคันนี้คือตัวท็อปเลยนะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับถ่ายมาจะจบแล้วนะครับผมลืมพูดราคา นะครับคันนี้ราคา หกแสนหกหมื่น บาทนะครับรถนะเป็น Mitsubishi Xpander นะครับ หนึ่งจุดห้า จี ที ปี ยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นหกพัน นะครับราคา หกแสนหกหมื่น บาทนะครับถ้าใครสนใจนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาที่เพจทอโต้นะครับหรือว่าตามเบอร์ที่เราขึ้นโชว์ไว้ด้านล่างนะครับคือซื้อรถมือสองมี warranty ศูนย์เลขไมล์สองหมื่นได้รถเจ็ดที่นั่ง นะครับยังไงก็คุ้มและด้วยสีดำที่เป็นสีดำเทาโซนิก นะครับยังไงวันนี้ผมเนสออโต้นะครับกับเจ้าตัว Xpander คันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ